สวัสดีท่านผู้ชมทุกๆท่านด้วยนะครับ วันนี้อยู่ในเซิร์ฟของเวียดนามนะครับผมก็มันมีตัวละครตัวใหม่เข้ามาเป็นหนวดดำนะครับผมก็จะพาทุกคนมาดูว่าตัวละครเรื่องแบบความสามารถของหนวดดำนี้มันจะเป็นยังไงนะก็เมื่อช่วงเช้าเราปล่อยคลิปสุ่มหาหนวดดำไปเรียบร้อยนะครับผมก็ได้รับหนวดดำมาตอนนี้ผมก็อัดเป็นเลเวล250 เป็นที่เรียบร้อยนะครับผมก็จริงๆแล้วเราถ่ายโอนมาจากโซโลนิวเวอร์นั่นเองนะครับผมก็เดี๋ยวจะพามาดู skill ว่าหนวดดำนี้จะโหดและก็เกรียนขนาดไหนนะครับช่องทางการได้รับหนวดดำตอนนี้นะครับใครที่อยากได้สุ่มบาร์นะครับมีโอกาสที่จะได้รับหนวดดำอยู่ในทุกบาร์เลยไม่ว่าจะเป็นสายไหนธาตุไหนนะครับผมที่เป็นเนี่ย1 2 3 4 อันนี้นะครับผมสุ่มมามีโอกาสออกตัวของหนวดดำหมดเลยนะครับแล้วก็ถ้าเราสุ่มครบ150 ครั้ง ปั๊บลงมาข้างล่างนี่สุ่มครบ150 ครั้งนะครับแล้วก็จะได้รับเป็นหนวดดำมาฟรีๆ1ตัวนะครับผมก็เหมือนกับเป็นการการันตีนั่นเองสุ่ม150 ครั้งก็จะได้1ตัวเนาะอันนี้ผมสุ่มไป300 ครั้งนะครับผมสุ่มได้3แล้วก็ได้ฟรีอีก2ก็เลยได้เป็น5ตัวนะครับผมทำให้ขึ้นเป็นระดับ10ดาวได้นั่นเองนะครับก็ช่องทางการได้รับตอนนี้จะมีแค่นี้และก็จะพาทุกคนมาดู skill นะครับผมตอนนี้ก็หนวดดำนะครับถ้ากดดู 1,200% นี่คือพลังโจมตีนะครับหลายคนก็จะมองว่าโอ้โหนี่มันแบบจะรุนแรงขนาดไหนครับเนี่ย 1,200 เลยหรือก็ 1,200 จริงอะครับผมก็หนวดดำนี้ตอนปล่อย skill นะครับจะสร้างความเสียหายโดนศัตรูทุกตัวนะครับผมวงเล็บ damage 1,200 หารกับตัวละครทุกตัวนะครับก็ถ้าสมมติฝั่งโน้นมีตัวละคร2ตัวมันก็จะโดนหารเป็นโดน damage ตัวละ600พลังโจมตีนะครับแต่ถ้าสมมติว่าเขามี6ตัวครบทีมเลยมันก็จะเป็น damage แค่ 200% ของพลังโจมตีนะครับ 200% ก็คือ หนวดดำสมมติ100,000ก็จะโดน damage เป็น 200,000 นะครับผมแต่ว่าถ้าเขามีตัวเดียวเมื่อไหร่มันจะโดน 1,200 ก็คือเป็น 1,200,000 เลยนะครับผมก็อันนี้ก็เป็นการแบบ 1,200% มันไม่ได้แบบเยอะขนาดนั้นมันจะหารตามจำนวนนะครับผมก็ เป็น 1,200% หารกับตัวละครที่ยืนอยู่ในทีมของฝั่งตรงข้ามนะครับแล้วก็มีโอกาส 65% ด้วยที่จะลบ buff ของศัตรูไป1อันนะครับผมพวก buff เพิ่มเกราะเพิ่ม damage เพิ่ม buff cri damage อะไรอย่างนี้นะครับผมที่เป็นผลดีของฝ่ายตรงข้ามที่เขา buff อ่ะหนวดดำจะสุ่มลบนะครับตอนปล่อย skill มีโอกาส 65% และก็ 50% ที่หนวดดำจะเพิ่ม mana 50 ให้กับตัวของมันเองนะครับผม mana 50 ก็คือครึ่งหนึ่งนั่นเองก็สมมติปล่อย skill ไปหนวดดำจะมีโอกาสที่จะเพิ่ม mana ให้ตัวมันเองอยู่ที่ 50% นะครับผมก็ถ้าสมมติมันเพิ่มติดเนาะมันปล่อย skill ไป mana ของหนวดดำก็จะเหลือครึ่งหนึ่งนั่นเองนะครับผมอันนี้ก็ถือว่าพอได้อยู่นะครับผมจัดว่าดีอยู่เนาะ skill 2นะครับ skill 2นี้จะเพิ่มเลือด 50% พลังโจมตี 50% โอ้โหเยอะจัดและก็ 20% นะครับผมภูมิต้านทานพวกสถานะผิดปกติต่างๆเนาะ เฮ้ยอันนี้มันแบบโอ้โหเยอะเกินไปแล้วนะครับเนี่ย 50% เลยหรือก็น่าจะเป็นตัวแรกนะที่เพิ่ม 50% พวกพลังโจมตีแล้วก็เพิ่มเลือดนะครับผมแม่งโกงเกินแล้วก็ยังทำ damage 400% นะครับผมกับตัวละครแถวหลังแล้วก็จะแบ่งหารกันด้วยถ้ามี4ตัวก็โดนตัวละ 100% แม่งนี่มันสายหารนี่หว่าหนวดดำแม่งแบบชอบหาร damage แล้วก็มีโอกาส 50% นะครับผมที่จะลบ buff ของฝั่งตรงข้าม1 buff ก็คือตีเฉยๆก็มีโอกาสลบ buff ด้วยนะครับแต่ว่าจะโดนแค่ตัวละครแถวหลังนะถ้าแถวหลังตายหมดถึงจะโดนแถวหน้านะครับแล้วก็ท่านี้ถ้าตีปกติยังมีโอกาสที่จะเพิ่ม mana 50 ให้กับหนวดดำด้วยนะครับผมก็คือครึ่งหลอดนั่นเองถ้ามีโอกาสเนาะ มาที่ skill 3นะครับ skill 3ภายใน3รอบแรกนั้นหนวดดำจะรับ damage ไม่เกิน 20% ต่อ 1 การโจมตีนะครับผมแต่มีวงเล็บบอกไว้ว่าไม่สามารถบล็อกพวกสถานะติดพิษติดลดเลือดติดอะไรต่างๆได้นะครับผมสถานะเผาอันนั้นจะไม่สามารถบล็อกได้ก็คือสายเผาสายลดเลือดสายอะไรจะคงชนะหนวดดำเหมือนเดิมนั่นเองแม่ก็เหมือนจะดีอยู่แล้วเชียวไม่เป็นไรนะครับผมเอาไว้ต้านทานการโจมตีปกติได้ถึงแม้ว่าจะต้านเผาไม่ได้แต่ก็ยังมีถึกนะครับยังมี skill 4โดยการที่มันรีเลือด 50% นั่นเองก็ถ้าสมมุติเลือดมันต่ำกว่า 50% หนวดดำครับจะเพิ่ม mana 300หมายก็คือหลอดแบบเต็มหลอดแดงเลยนะครับผมแล้วก็เพิ่มเลือด 50% แถมเท่านั้นยังไม่พอนะครับผมการปล่อย skill ต่างๆของหนวดดำยังแรงขึ้นอีก 300% นะครับผมใน 3 รอบ โกงเกินปะเนี่ยอะไรจะรุนแรงขนาดนั้นก็ 300% แหมถ้าสมมุติมันเอา 1,200 มาคูณ 300% นี่แบบโอ้โหโอเวอร์เลยนะจากปกติจะตี1.2 ล้านเงี้ยคูณ 3 เข้าไป3.6 ล้าน แม่มันจะเป็นจริงหรือเปล่าเดี๋ยวเราไปดูกันในการโจมตีของหนวดดำนะครับเดี๋ยวผมจะเอาหนวดดำไปตีให้ทุกคนได้รับชมกันเลยนะครับผม เอาละครับเดี๋ยวเราจะพาไปดูว่าหนวดดำนี้มันตีโหดแค่ไหนนะครับผมก็เดี๋ยวเริ่มจากผู้เล่นคนแรกนะครับที่เราจะสุ่มไปตีกับเขาก็จะเป็นมันโก้10 ดาวซาโบ10 ดาวด้วยนะครับมีเอสกับโซโลนิเวอร์ที่เป็นตัวใหม่ของฝั่งคางเกม Epic เนาะเดี๋ยวมาดูว่าหนวดดำผมมันจะไหวหรือเปล่าครับ ดูตีปกตินะ โดนตัวหลังแล้วก็โอ้โหอันนี้ดูด mana ไม่ติดนะครับไม่ใช่ดูด mana นี่คือเด้ง mana ให้ตัวมันเองนะครับผมไม่ติด แต่ไม่เป็นไรครับจะโดนไหมหรือเปล่า มันก็โฉบจังหวะนี้ปั๊บไม่โดนดูหนวดดำปล่อยนะครับโหอย่างเท่ skill ปล่อยไปจังหวะนี้ปั๊บมันก็เข้า 68,000นะครับก็เดี๋ยวดูนะเมื่อกี้ damage มันหาร4มันก็เลยแบบเลือดลดแค่ 68,000มาดูรอบนี้ รอบ2ปั๊บตีเดี๋ยว 68,000นะครับหนวดดำผมติดเฮ้ยสถานะรีเลือดก็มานะครับ damage เป็นหาร2บวกกับแรงขึ้นอีก 300% นะครับดูปั๊บ3 ล้านโอ้โหก็น่าจะเป็น 300% คูณกับ 1,200 จริงๆนะครับ ก็แหมสุดๆเกรียนเกินถ้าเลือดลดต่ำกว่า 50% นะครับเอาง่ายๆว่าเอาไปยืนรับตีนได้เลยแม่งมีทั้งรีเลือดรับ damage เบาใน3รอบตีแรงขึ้นอีก 300% หูอัด damage ดีๆนี้ skill ทีหายเลยนะ เกรียนเกินเดี๋ยวมาดูทีมต่อไปครับผมก็เมื่อกี้เราหวดกับซาโบไปเดี๋ยวรอบนี้ ก็เดี๋ยวเจอซาโบ11 ดาวบ้างนะครับผมโซโลเนเวอร์ก็10เดี๋ยวลองใส่กับทีมนี้บ้างมันจะเป็นยังไงนะ โดตีเฉยก่อนนะครับผมโดน3ตัวหลังปั๊บอ๋อดูดไอแบบ มานาไม่ขึ้นอีกแล้วอะครับผมอย่างสวยเกิน นี่ โดนจับไม่อยู่ครับหนวดดำอย่างเกรียนปล่อย skill ไปทีนี้ปั๊บปั๊บ ซาโบแทบไม่ลดเลยเลย ขอให้เลือดลด 50% เอา debuff เอา buff แบบเพิ่ม skill 300% ก่อนเถอะ ไม่เด้งแค่เลือดนะครับ mana ก็เด้งเต็มหลอดจนล้น รอบนี้โดนจับขาอยู่ปล่อย skill ไม่ได้มาหลุดแล้วครับ ปล่อยไปจังหวะนี้ 300% ภาพเรียบร้อยโอ้โหหายหมด เถื่อนเกินตอน skill 4มันทำงานนะครับผมอย่างโกงเลยนะ แม่ถึง mana ไม่มีก็ mana เต็มอะครับผมเด้ง mana 300เลยอะ เกินเดี๋ยวมาลองสู้กับทีมที่เป็นแบบหลายๆตัวให้มันไปหาร damage หาร6ดูนะครับผมเมื่อกี้เราสู้ไม่ครบเนาะไหนมีซันจิ10 ดาว S 11 ดาวครับผมเราจะแพ้สายเผาสายนี้นะ ตีปกติจะไม่แพ้นี่ดูด mana แบบ mana เด้งด้วยนะครับ skill 3เมื่อกี้ก็ได้ mana ฟรีมา50นั่นเอง ปั๊บดู S เนี่ย เผาอย่างแรงแล้วก็ประเด็นคือตอนที่โดน S counter นี้ก็ยิ่งจะโดนหนักนะครับนี่มันเพิ่มมาแล้วปล่อย skill รอบแรก 300% ตั้งแต่รอบแรก แต่ว่า damage หาร6โอ้โหไม่หาย ซันจิเหลือนิดนึงนะครับดู S ตีโอ้โหดูดิ อย่างแรงครับเกิน 20% เลยเพราะว่าสถานะเผาอ่ะมันจะไม่ได้ช่วยอะไรนะครับผม skill 3หนวดดำจะไม่ได้ช่วยเรื่องพวกเผาเลือดเนี่ยดูดิอย่างแรงเลย ครับเรียบร้อยน่าจะแพ้นะครับเรียบร้อยแพ้จริงด้วยแพ้พวกเผานะครับข้อเสียคือพวกเผาพวกลดเลือดอะไรอย่างเงี้ยหนวดดำจะสู้ไม่ไหวนะครับถ้าเป็นตายสายโดยตรงนี้ก็จะโหดมากเลยเดี๋ยวลองไปลงเถาวันนะครับนี่เจอจอร์ดดัน458เองก็เดี๋ยวมาดูหนวดขาวบวกหนวดดำอะครับผมจะโหดแค่ไหน มาถึงหนวดดำเปิดก่อนนะครับแล้วก็หนวดขาวตามเข้าไป ก็เรียบร้อยนะครับผมโดนสตาร์แหมโดนลูกเรือตัวเองรังแกนะเนี่ยหนวดขาวอะ โดนหน่อยรัวๆโหติดเผาหนวดขาวหนวดดำปล่อย skill ไปนะครับรอบนี้บึ้มโอ้โหอย่างเบาเลยยังไม่มีแบบ buff 300แล้วก็มีหาร damage กันด้วยนะครับผม นี่โดนแบกขว้างเพชรใส่นะครับลงนี่โห diamond โจด หนวดขาวบอกอย่า เรียบร้อยหนวดดำก็เคยเป็นอดีตของกลุ่มโจรสลัดหนวดขาวด้วยนี่หว่าแม่งอยู่ด้วยกันพอดีเลยนี่เรียบร้อยติดพิษเผานะครับผมหนวดขาวก็ยังคงแรงจัด ก็โอเคครับผมหนวดดำเราก็สามารถเล่นได้หลากหลายนะ ไม่ว่าจะเป็นตีคนตีเถาวัลย์ก็พอที่จะเอามาตีได้นะครับผมแต่ว่าตีบอสนี่ผมว่าน่าจะไม่ไหวหรอกเนาะก็สำหรับคลิปนี้นะครับผมเป็นการรีวิวหนวดขาวหนวดดำสิเป็นการรีวิวหนวดดำเบื้องต้นคร่าวๆนะครับส่วนการรับชมเพิ่มเติมเดี๋ยวผมจะไล่ทยอยลงให้เนาะสำหรับเกมของทางเวียดนามนี้นะครับผมเซิร์ฟเวียดนามใครที่เล่นอยู่หรืออยากให้ทำกิจกรรมก็ขอเข้ามาได้นะครับถ้ามีคนขอเยอะคนเล่นเยอะเดี๋ยวผมจะทำคลิปรายละเอียดต่างๆของทางเซิร์ฟเวียดนามให้ด้วยเลยนะครับผมสำหรับคลิปนี้ใครที่ดูแล้วชอบใจนะครับฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับนี่สาเหตุที่ผมตีไม่เข้าเพราะแต้มกิลก็ไม่ได้อัพเลยนั่นเองนะครับผมก็สำหรับคลิปหน้านั้นจะเป็นอะไรอย่าลืมกดกระดิ่งการแจ้งเตือนไปด้วยจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆเนาะสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้นะครับผมคลิปหน้าอย่าลืมมารับชมกันด้วยนะครับผมสวัสดีครับ